ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1334 ถึง 1335 เฉิงเล่อเหยาฝ่าด่านวรยุทธ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง ฟืบ ตุ๊บพระกอ ต่อหน้าต่อตาสายตางงงันของทุกคนเฉิงเล่อเหยากับจางจัวแลกเปลี่ยนกันมากกว่า10กระบวนท่าซึ่งก็น่าตกตะลึงที่จางจัวไม่อาจปัดป้องได้แม้แต่กระบวนท่าเดียวเขาต้องถอยกรุดครั้งแล้วครั้งเล่าและไม่นานก็หลังชนฝา บ้าที่สุดจางจัวหน้าตาเคร่งเครียด นี่ควรจะเป็นการดวลที่แสนง่ายดายสำหรับเขาแต่10กระบวนท่าผ่านไปแล้วเขาก็ยังไม่มีโอกาสตอบโต้ความคับแค้นใจทำให้เขารู้สึกเหมือนจะระเบิด ในเมื่อเป็นอย่างนี้ก็อย่าต่อว่าผมที่ไม่ปราณีคุณก็แล้วกัน เมื่อเห็นว่าไม่มีหนทางหลบเลี่ยงได้จางจัวรีตากระแสพลังงานอันทรงพลังพลุ่งพล่านไปทั่วร่างของเขา นั่นคือพลังพิเศษของสายเลือดหรือเมื่อรู้สึกได้ถึงกระแสพลังงานที่เพิ่มขึ้นอย่างปุบปับของจางจัวทุกคนถึงกับชะงัก มันเป็นแค่การดวลฉันมิตรระหว่างเพื่อนนักเรียนจำเป็นจะต้องใช้ผ้าไม้ตายระดับนั้นเลย ไม่ใช่หรอกนั่นไม่ใช่พลังพิเศษของสายเลือดแต่เป็นศาสตร์ลับที่เขาได้ฝึกฝนมาระยะหนึ่งแล้วเมื่อถูกปลุกขึ้นมาแม้แต่นักรบสุดยอดการควบคุมขั้นกลางก็ยังเอาชนะเขาได้ยากชายหนุ่มคนหนึ่งจากตระกูลจางอธิบายยิ้มยิ้ม การใช้พลังพิเศษของสายเลือดนั้นจะสิ้นเปลืองพลังงานและทำให้ได้รับความบอบช้ำผู้นั้นจะต้องพักฟื้นอย่างน้อย1 เดือนหลังจากใช้พลังพิเศษไปแล้วด้วยเหตุนี้พวกตระกูลจางจึงไม่ใช้มันง่ายๆแต่ถึงจะไม่ใช้พลังพิเศษของสายเลือดตระกูลจางก็ยังเป็นตระกูลนักปราชญ์หมายเลขหนึ่งของทวีปแห่งปรมาจารย์อยู่ดีพวกเขามีศาสตร์ลับมากมายที่สามารถยกระดับประสิทธิภาพการต่อสู้ของตัวเองได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้น เพราะถูกต้อนให้จนมุมครั้งแล้วครั้งเล่าโดยสาวน้อยที่มีพลังอ่อนได้กว่าเขาความหงุดหงิดของจางจัวจึงเพิ่มขึ้นจนถึงขีดสุดจะทนทานได้เขาสำแดงศาสตร์ลับออกมา คราวนี้เฉิงเล่อเหยาลำบากแน่ จริงด้วยเธออาจถือไพ่เหนือกว่าในตอนแรกเพราะทักษะอันเหนือชั้นของตัวเอง แต่หากต้องเผชิญหน้ากับพละกำลังที่แท้จริงก็คงรับมือได้ไม่นานนักหรอก ฝูงชนไม่คิดว่าสถานการณ์จะเป็นไปในแง่ดีนักสำหรับเฉิงเล่อเหยา เป็นความจริงที่ว่าการใช้เทคนิคจะทำให้ผู้นั้นมีพละกำลังเหนือกว่าคู่ต่อสู้แต่ก็มีขีดจำกัดเช่นกัน ไม่อย่างนั้นเหล่านักรบก็คงใช้เทคนิคกันอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อให้ได้พละกำลังเพิ่มขึ้น ในมุมมองของฝูงชนเฉิงเล่อเหยาถือไพ่เหนือกว่าในตอนแรกแต่ตอนนี้สถานการณ์ไม่เข้าข้างเธอเสียแล้วความเหลื่อมล้ำระหว่างจางจัวกับความสามารถของเธอกลับมาพลิกผันสถานการณ์ได้ในวินาทีสุดท้าย เธอจะต้องพ่ายแพ้อย่างไม่มีทางเลือกขอเวลาอีกเพียงครู่เดียวเท่านั้น เมื่อได้ยินเสียงซุบซิบพึมพำจากฝูงชนเฉิงเล่อเหยามีสีหน้าเคร่งเครียด ขณะที่เธอกำลังจนปัญญาว่าจะทำอย่างไรต่อไปเสียงของจางเซเวียนก็ดังเข้าหูฝ่ามือกระเรียนพยองรูปแบบที่3ตอนนี้การเชื่อฟังคำสั่งของจางเซเวียนกลายเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติสำหรับเธอไปแล้ว เธอยกแขนขึ้นโดยไม่ต้องใช้ความคิดใดๆและด้วยกระบวนท่าราวกับนกกระเรียนสวรรค์ที่กำลังผงาดเธอก็ทุ่มพละกำลังใส่จางจัว ฝ่ามือกระเรียนพยองนั้นเป็นเทคนิคที่คิดค้นขึ้นโดยรุ่นพี่คนหนึ่งของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งขณะที่เฝ้าดูการโบยบินของนกกระเรียนมันเป็นเทคนิคที่ใช้ความแข็งแกร่งเพียงเล็กน้อยแต่ความว่องไวถือว่าไม่ธรรมดายิ่งไปกว่านั้นความซับซ้อนของกระบวนท่ายังทำให้คู่ต่อสู้หาเทคนิคการต่อสู้ที่เหมาะสมมารับมือได้ยาก และรูปแบบที่3ก็เป็นส่วนสำคัญของฝ่ามือกระเรียนพยองเมื่อนำมาใช้งานภาพของนกกระเรียนอันงดงามที่กางปีกออกและผงาดขึ้นสู่สวรรค์จะปรากฏต่อสายตาของผู้เฝ้าดูทุกคน เพีย ปีกที่สยายออกพร้อมกับพลังฝ่ามือปะทะกับใบหน้าของจางจัวอย่างจัง ตบหน้าหรือ จางจัวถูกตบหน้า ฝูงชนพากันเงียบกริบแม้แต่เฉิงเล่อเหยาก็อึ้งตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า การโจมตีของเฉิงเล่อเหยานั้นรวดเร็วมาก ทำให้อีกฝ่ายไม่ทันระมัดระวังตัวแต่ด้วยระดับวรยุทธ์ของจางจัวเขาน่าจะหลบการโจมตีของเธอได้แต่ลงท้ายก็กลับถูกตบหน้าอย่างจังเกิดรอยแดงเป็นปื้นรูป5นิ้วบนใบหน้าของเขานี่มันเหลือเชื่อเกินไปแล้ว ไม่เพียงแต่เฉิงเล่อเหยาที่อึ้งตะลึงจางจัวที่เพิ่งจะเรียกพลังออกมาหลังจากสำแดงศาสตร์ลับก็งงงันเช่นกันใช้เวลาครู่ใหญ่กว่าเขาจะหายตะลึงและพลังปราณก็พุ่งออกมาอย่างดุเดือด ไอ้สารเลวฉันจะฆ่าแกในตาของจางจัวแดงก่ำเส้นเลือดปูดโปนออกจากหน้าผากของเขา มันน่าอายพออยู่แล้วที่ถูกคู่ต่อสู้ซึ่งมีพละกำลังอ่อนได้กว่าตอนให้จนมุมแต่เท่านั้นยังเลวร้ายไม่พอเขายังถูกตบหน้าอีกการถูกหยามครั้งนี้ทำให้ความอดทนของเขาถึงขีดสุด ฟิววาววะ เมื่อถูกขับเคลื่อนด้วยความเดือดดาลและพลังงานของเขาก็พุ่งออกมาราวกับเขื่อนแตกในชั่วพริบตารังสีของเขาก็แข็งแกร่งกว่าเดิมเป็น2เท่าขณะที่พลังงานมหาศาลกำลังแผ่ออกมาเฉิงเล่อเหยาก็ถอยอกรูดไปครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยใบหน้าซีดเพือด เธอหาเรื่องผิดคนแล้วล่ะจางอยู่ตั้งข้อสังเกตยิ้มยิ้มขณะเฝ้ามองสถานการณ์ด้วยความสนใจ ฮะชายหนุ่มคนหนึ่งที่นั่งอยู่ไม่ห่างจากจางอยู่หันมามองด้วยสายตาที่บ่งบอกถึงความอยากรู้ ศาสตร์ลับที่จางจัวใช้เรียกว่าเคล็ดวิชาแผดเผาโลหิตมันใช้เลือดเป็นเชื้อเพลิงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้เป็นการชั่วคราวภายใต้สถานการณ์ปกติจะยกระดับความแข็งแกร่งได้ประมาณ 30% แต่ด้วยความเดือดดาลของจางจัวที่ถูกหยามหน้าอานุภาพของเคนดะวิชาแผดเผาโลหิตคงจะเพิ่มพละกำลังของเขาได้ถึง2เท่าตอนนี้พละกำลังของจางจัวเทียบเท่ากับนักรบสุดยอดการควบคุมขั้นกลางแล้วถ้าเฉิงเล่อเหยาไม่ตบหน้าเขาเธอก็คงจะพอเอาตัวรอดไปได้อีกระยะหนึ่งแต่ตอนนี้ผมคงได้แต่ขอให้เธอโชคดี คำพูดของจางอยู่นั้นชัดเจน เฉิงเล่อเหยาชนะการต่อสู้แต่แพ้สงครามเธออาจหยามหน้าจางจั่วได้แต่ลงท้ายการกระทำของเธอก็มีแต่จะทำให้พละกำลังของเขาเพิ่มขึ้นและในที่สุดก็จะเป็นผลเสียกับเธอเอง เท่าที่เห็นเฉิงเล่อเหยาขุดหลุมฝังศพตัวเองแล้วล่ะจางจั่วนั้นได้ชื่อว่าเป็นคนเย็นชามาตลอดสำหรับเขามีแค่มิตรกับศัตรูเท่านั้นเขาคงไม่อ่อนข้อให้เธอเพียงเพราะเธอเป็นผู้หญิงหรอกชายหนุ่มส่ายหัว แม้แต่ตัวเขาก็ยังต้องลำบากหากจะต้องรับมือกับจางจั่วที่เพิ่มพละกำลังของตัวเองขึ้นแล้วนับประสาอะไรกับนักรบการละทิ้งช่องว่างขั้นสูงสุดอย่างสาวน้อยคนนั้น ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่พละกำลังของจางจั่วก็พุ่งขึ้นถึงขีดสุดเขาก้าวไปข้างหน้าก้าวหนึ่งเฉิงเล่อเหยารู้สึกได้ว่าบรรยากาศรอบตัวเธอบิดเบี้ยวไปในทันทีเธอรู้สึกราวกับตัวเองถูกห่วงรัดไว้ต่อให้ดิ้นรนอย่างไรก็ไม่หลุด แย่แล้วสาวน้อยหันไปมองจางเซเวียนและถามด้วยอาการปั่นป่วนประมาจารย์จางฉันควรทำอย่างไรดี เธอสำแดงทุกกระบวนท่าตามคำสั่งของจางเซเวียนอย่างเคร่งครัดแต่ใครจะไปคิดว่าสิ่งที่เธอทำกลับกลายเป็นการยั่วโมโหจางจัวทำให้สถานการณ์เลยเถิดจนอยู่เหนือการควบคุม ผมเกรงว่าคงทำอะไรไม่ได้ด้วยความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นของเขาคุณคงสู้กับเขาในสภาพนี้ไม่ได้หรอกจางเซเวียนพูดขณะยืดหลังบิดขี้เกียจ แต่เฉิงเล่อเหยามีสีหน้าสิ้นหวังทันทีเมื่อได้ยินคำพูดนั้นเธอแทบปล่อยโฮ ฉันก็รู้อยู่แล้วว่าสู้กับเขาไม่ได้แต่นี่จะต้องถูกเขาซ้อมจริงๆหรือ คุณจะต้องคิดอะไรให้มันยืดหยุ่นกว่านี้หน่อยในเมื่อสู้กับเขาในสภาพอย่างตอนนี้ไม่ได้ทั้งหมดที่คุณจะต้องทำก็คือฝ่าด่านวรยุทธจางเซเวียนส่ายหน้า ฝ่าด่านวรยุทธเฉิงเล่อเหยาผงะ คุณคิดว่าฉันเหมือนคุณหรือไงจะฝ่าด่านวรยุทธเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการอย่างนั้นหรือ ถ้าการเข้าถึงวรยุทธขั้นสุดยอดการควบคุมมันง่ายดายอย่างนั้นฉันคงทำได้ตั้งแต่เมื่อเดือนก่อนแล้วคงไม่ติดอยู่ที่วรยุทธขั้นนี้มาเนิ่นนานหรอก ใช่แล้วจางเซเวียนพยักหน้านับจากวินาทีนี้ฟังคำพูดของผมให้ดีไม่ต้องกลัวหรือตื่นตระหนกมันเป็นแค่การฝ่าด่านวรยุทธไปยังขั้นสุดยอดการควบคุมใช้เวลาแค่10อึดใจเท่านั้น10อึดใจเฉิงเล่อเหยาแทบลมจับด้วยความโมโห คุณจะขี้โม้เกินไปหน่อยไหม นอกจากจะต้องสะสมพลังปราณให้ได้ระดับแล้วผู้นั้นยังต้องมีความเข้าใจเรื่องกฎเกณฑ์ของมิติด้วยถึงจะสำเร็จวรยุทธระดับเซียนขั้น6สุดยอดการควบคุมได้ด้วยเหตุนี้จึงมีอัจฉริยะผู้ปราดเปรื่องมากมายในทวีปแห่งประมาจารย์ที่ต้องชะงักงันอยู่ตรงจุดนี้ไม่อาจฝ่าด่านวรยุทธไปได้ แม้แต่ผู้ปราดเปรื่องที่สุดของศาลาว่าการที่ราบธารน้ำแข็งก็ยังต้องใช้เวลาถึง3 เดือนเต็มกว่าจะฝ่าด่านวรยุทธได้สำเร็จ แต่คุณบอกฉันว่าคุณจะทำให้ฉันฝ่าด่านวรยุทธได้สำเร็จภายในเวลา10อึดใจ ต่อให้พ่อค้าที่ปลิ้นปอปลาลอลิงไม้โทออ่างนอนหนูที่สุดก็ยังไม่กล้าพูดอะไรแบบนี้เลย10อึดใจ เขาคงไม่ได้พูดจริงหรอกนะใช่ไหม ตั้งแต่แรกคุณไม่คิดบ้างหรือว่ามันเป็นเรื่องตลกที่นักรบการละทิ้งช่องว่างขั้นต้นจะให้คำชี้แนะกับนักรบการละทิ้งช่องว่างขั้นสูงสุดในการฝ่าด่านวรยุทธ์กล้าให้คำมั่นสัญญาที่ตัวเองทำไม่ได้แบบนั้นหมอนั่นช่างไม่คู่ควรกับการเป็นปรมาจารย์เอาเสียเลย จางเซเวียนพูดออกมาโดยไม่ได้ออมเสียงทั้งห้องจึงได้ยินคำพูดของเขาชัดเจนต่างคนต่างมองหน้ากันด้วยสีหน้าที่บ่งบอกถึงความไม่อยากเชื่อ คุณควรจะรู้ว่าอะไรที่โม้ได้หรือไม่ได้ ทำแบบนี้คำพูดของคุณมีแต่จะทำให้คุณดูแย่ลงเท่านั้น ปรมาจารย์เฟยที่อยู่ด้านข้างก็ขมวดคิ้วแม้แต่ตัวเขาก็ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ที่เฉิงเล่อเหยาจะฝ่าด่านวรยุทธ์ได้ภายในเวลา10 อึดใจ คุณอยากฝ่าด่านวรยุทธ์หรือฝันไปเถิดจางจัวคำรามขณะเงื้อฝ่ามือขึ้นและพลังมหายานก็พุ่งเข้าใส่สาวน้อยที่ยืนอยู่ตรงข้าม ฉันเฉิงเล่อเหยารู้สึกเหมือนกระดูกทุกชิ้นแทบจะหักด้วยแรงกดดันจากพลังฝ่ามือนั้นเธออยากหนีแต่ก็รู้ว่าเส้นทางของการหลบหนีถูกปิดไว้หมดแล้วเล่นเอารู้สึกจนปัญญาถึงขีดสุด เธอทั้งปั่นป่วนและไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ในตอนนั้นเสียงของจางเซเวียนก็ดังเข้าหูอีก ก้าวย่างโดดเดี่ยวรูปแบบที่สองขับเคลื่อนพลังปราณของคุณโดยใช้เคล็ดวิชาธารน้ำแข็งเข้าสู่จุดชีพจรเทียนเหมินและฉีชิง ได้รู้ดีว่าตัวเองไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องไว้ใจจางเซเวียนเธอจึงกัดฟันและสำแดงกระบวนท่าตามนั้น แทนที่จะถอยเธอกลับเดินหน้าเข้าไป รูปแบบที่สองของก้าวย่างโดดเดี่ยวนั้นเป็นกระบวนท่าที่มีลักษณะของการพุ่งเข้าใส่ เราตายแน่เฉิงเล่อเหยาหน้าซีดเพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์เลวร้ายที่สุด เธอเคลื่อนตัวไปตามสัญชาตญาณเมื่อได้ยินคำแนะนำนั้นไม่ได้เสียเวลาคิดอะไรเลย แม้จากระยะไกลพลังฝ่ามือของจางจั่วก็เป็นสิ่งที่เธอต้านทานไม่ไหวอยู่แล้วการพุ่งเข้าใส่แบบนี้มีแต่จะเพิ่มพละกำลังจากฝ่ามือของอีกฝ่ายทำให้เธอตกเหวหนักขึ้นไปอีก หลังจากพุ่งเข้าไปได้ราว2 เมตรแรงกดดันที่เธอได้รับก็เพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าไม่เพียงแต่กระดูกของเธอจะเกือบหักกล้ามเนื้อก็ตึงจนสุดจะต้านทานดูเหมือนพร้อมจะขาดได้ทุกวินาที ช่างมันเราไม่มีทางเลือกแล้วต้องเชื่อมั่นในการตัดสินใจของปรมาจารย์จางเฉิงเล่อเหยาคิดอย่างสิ้นหวังรู้ดีว่าไม่มีทางเลือกเหลือแล้ว ดังนั้นเธอจึงเริ่มขับเคลื่อนพลังปราณตามเคล็ดวิชาธารน้ำแข็งและส่งพลังงานเข้าสู่จุดชีพจรเทียนเหมือนกับชีชิง จุดชีพจร2จุดนี้เป็นใจกลางของการฝ่าด่านไปยังวรยุทธ์ขั้นสุดยอดการควบคุมเป็นธรรมดาที่เธอเคยพยายามเปิดจุดชีพจรทั้งสองมาแล้วหลายครั้งซึ่งทุกครั้งก็ล้มเหลว แต่มาครั้งนี้เธอก็ต้องประหลาดใจที่พลังปราณเคลื่อนผ่านได้อย่างราบรื่นแรงกดดันมหาศาลที่ถมทับตัวเธออยู่ช่วยให้การไหลเวียนของพลังปราณเดินหน้าไปได้ ในตอนนั้นเองเธออดรู้สึกไม่ได้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้กำลังโจมตีเธอแต่กลับช่วยเธอฝ่าด่านวรยุทธ์ บึ้ม ด้วยกระแสพลังปราณอันเกรี้ยวกราดที่ถูกส่งมาจุดชีพจรเทียนเหมือนกับฉีชิงถูกเปิดออกอย่างรวดเร็ว จากนั้นการมองเห็นของเฉิงเล่อเหยาก็พร่าเลือนไปชั่วขณะเกิดเส้นสายมากมายตรงหน้าเธอเธอบอกไม่ได้แน่ชัดแต่มันดูเหมือนจะเป็นการทับซ้อนของช่องว่าง เธอก้าวเข้าไปเพื่อจะคว้ามันโดยสัญชาตญาณและพลังเหล่านั้นก็โอบล้อมตัวเธอไว้ กึ่งสุดยอดการควบคุมสำเร็จแล้ว เธอฝ่าด่านวรยุทธ์ได้จริงๆหรือ ทำได้อย่างไรกัน ทุกคนถึงกับงงงันที่เห็นเฉิงเล่อเหยาประสบความสำเร็จในการฝ่าด่านคอขวดภายในเวลาไม่ถึง2อึดใจหลังจากที่พุ่งเข้าใส่การโจมตีของจางจั่วภาพนั้นน่าตกตะลึงจนพวกเขาแทบหายใจหายคอไม่ออก ทุกคนพร้อมใจกันคิดว่าจางเซเวียนขี้โม้แต่ใครจะไปคิดว่าเขาสามารถทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นแล้วจริงๆไม่เพียงแต่ฝูงชนที่ตกตะลึงแม้แต่เฉิงเล่อเหยาก็ตัวสั่นด้วยความตื่นเต้นในตาของเธอเบิกโพลงด้วยความไม่อยากเชื่อบ่งบอกถึงความเหลือเชื่อของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอ เธอเคยผลักดันตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อจะฝ่าด่านวรยุทธ์แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่อาจขึ้นถึงเพดานของความแข็งแกร่งของตัวเองได้ช่างน่าเหลือเชื่อเหลือเกินที่ตอนนี้เพดานนั้นแตกสลายอย่างง่ายดาย เปลี่ยนไปสำแดงเคล็ดวิชาพลังหยางขับเคลื่อนพลังปราณของคุณผ่าน3ทางเดินพลังปราณของเคล็ดวิชาพลังหยินขณะที่กำลังตื่นเต้นอยู่นั้นเสียงของจางเซเวียนก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ลังเลแม้แต่น้อยเฉิงเล่อเหยารีบขับเคลื่อนพลังปราณตามที่ชายหนุ่มสั่งการอย่างเคร่งครัด บึ้ม เกิดการกระตุกเล็กน้อยในทางเดินพลังปราณของเธอทันใดนั้นเธอรู้สึกว่าการโจมตีจากฝ่ามือที่จางจั่วปล่อยเข้าใส่เธอนั้นเบาลงอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นก็เกิดความรู้สึกผสมผสานกลมกลืนไปทั่วทั้งร่างพลังที่โอบล้อมเธอไว้ก่อนหน้านี้เริ่มแผ่ออกไป ภายใต้สถานการณ์ปกติหากพลังปราณของนักรบคนหนึ่งไม่อาจเข้ากันกับการแผ่ขยายอาณาเขตผู้นั้นจะต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เพราะการขับเคลื่อนเคนดะวิชาพลังหยางเข้าสู่สามทางเดินพลังปราณของเคล็ดวิชาพลังหยินมันจึงลงเอยด้วยการสร้างแรงดูดอย่างมหาศาลรอบตัวเธอเหมือนกับหลุมดำสนิดดะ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  ใช้เวลาเพียงชั่วพริบตาการโจมตีของจางจั่วก็ถูกดึงดูดเข้ามาเฉิงเล่อเหยาไม่ลังเลที่จะใช้มันเป็นแหล่งพลังงานในการขยายอาณาเขตของเธอไม่ช้าก็เกิดประการแสงที่มีรัศมียาว5 เมตรล้อมรอบตัวเธอไว้ ฉันฝ่าด่านวรยุทธ์ได้แล้วจริงๆหรือเมื่อรู้สึกได้ถึงอาณาเขตที่ล้อมรอบตัวเธอและพละกำลังมหาศาลที่ไหลเวียนไปทั่วร่างเฉิงเล่อเหยาตัวแข็งด้วยความตกตะลึงเธอแทบจะเก็บความตื่นเต้นเอาไว้ไม่ไหว ฉันฝ่าด่านวรยุทธ์ได้แล้วจริงๆและมันใช้เวลาเพียง5อึดใจเท่านั้น ตอนที่1335คำเตือนของปรมาจารย์เฟย ทั้งห้องพากันเงียบกริบรวมทั้งปรมาจารย์เฟยใบหน้าของแต่ละคนบ่งบอกถึงความตกตะลึง การฝ่าด่านวรยุทธ์ไปถึงขั้นกึ่งสุดยอดการควบคุมนั้นพวกเขาก็พอ รับได้แต่ถึงกับก้าวกระโดดไปขั้นสุดยอดการควบคุมภายใน3อึดใจหลังจากที่จางเซเวียนพูดออกมาเพียงแค่ประโยคเดียวไม่มีคำไหนที่จะบรรยายความรู้สึกของพวกเขาในตอนนี้ได้ ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อนว่ามีผู้ฝ่าด่านวรยุทธ์ได้รวดเร็วขนาดนี้แม้แต่ปรมาจารย์ระดับ9ดาว เขาช่างรู้จักใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์จังอยู่ที่มีทีท่าสบายๆอยู่เมื่อครู่ตั้งข้อสังเกตพร้อมกับรีตา ใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ การตบเมื่อครู่นี้เป็นกระบวนท่าที่จางเซเวียนจงใจยั่วโมโหจางจัวเพื่อผลักดันให้จางจัวสำแดงศาสตร์ลับและปล่อยพลังของเขาออกมาจนถึงขีดสุดจางอยู่พูดพร้อมกับพยักหน้า ศาสตร์ลับนั้นมีความสามารถในการเพิ่มพละกำลังของนักรบได้อย่างน่าทึ่งเหมือนกับการใช้อาวุธในการต่อสู้แต่ก็มีข้อบกพร่องใหญ่หลวงอยู่อย่างหนึ่งคือความแข็งแกร่งที่แสดงออกมานั้นจะเป็นพละกำลังเสมือนจริง พละกำลังเสมือนจริงชายหนุ่มอีกคนหนึ่งไม่เข้าใจว่าจางอยู่หมายความว่าอย่างไร พละกำลังเสมือนจริงก็คือพลังที่ไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งหากจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับฟองสบู่ฟองสบู่สามารถขยายขนาดจนใหญ่โตมากได้แต่ทันทีที่มีบางอย่างเกิดขึ้นมันก็จะแตกโพละและหายไปในทันทีพละกำลังเสมือนจริงนั้นไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับพลังปราณที่เราฝึกฝนวรยุทธ์กันและองค์ประกอบตามธรรมชาติของมันก็ทำให้ง่ายต่อการฉกฉวยเอาไปใช้จางอยู่คำราม ดูเผินๆเหมือนกับว่าจางเซเวียนใช้เฉิงเล่อเหยาให้ดวลแทนเขา แต่อันที่จริงมันเป็นเจตนาของเขาตั้งแต่ต้นที่จะให้เฉิงเล่อเหยาใช้ประโยชน์จากพละกำลังเสมือนจริงของจางจั่วเพื่อฝ่าด่านคอขวดของเธอและเข้าถึงวรยุทธ์ขั้นสุดยอดการควบคุม ชายหนุ่มแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ยินในการต่อสู้ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจจะสร้างความบอบช้ำอย่างสาหัสหรือแม้แต่ถึงตายได้การที่พยายามซึมซับพลังของคู่ต่อสู้เพื่อนำมาใช้ในการฝ่าด่านวรยุทธ์ท่ามกลางการดวลมันจะไม่เสี่ยงไปหน่อยหรือ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่นักรบผู้ทรงพลังจะถ่ายทอดพลังงานของพวกเขาให้กับบรรดาศิษย์น้องเพื่อยกระดับความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายขึ้นอย่างรวดเร็วกระบวนการนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อการถ่ายทอดวรยุทธ์ การถ่ายทอดวรยุทธ์จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งฝ่าด่านวรยุทธ์ได้รวดเร็วแต่ก็สิ้นเปลืองพลังงานมากอันดับแรกทั้งฝ่ายให้และฝ่ายรับพลังจะต้องเป็นศิษย์สำนักเดียวกันฝึกฝนเทคนิควรยุทธ์และเทคนิคการต่อสู้แบบเดียวกันอย่างที่สองทั้งคู่จะต้องเต็มใจที่จะเข้าสู่กระบวนการถ่ายทอดวรยุทธ์และจะต้องไม่มีการต่อต้านใดๆเกิดขึ้นตลอดทั้งกระบวนการไม่อย่างนั้นความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้ผู้รับพลังสูญเสียการควบคุมจนพละกำลังมหาศาลถูกปล่อยเข้าใส่และอาจเกิดการระเบิดขึ้นได้ ด้วยความอันตรายของการถ่ายทอดวรยุทธ์การที่ใครคนหนึ่งพยายามจะฉกฉวยพละกำลังของคู่ต่อสู้เพื่อนำมาผลักดันการฝ่าด่านวรยุทธ์ของตัวเองท่ามกลางการดวลอันตึงเครียดผู้นั้นจะต้องมั่นใจในพละกำลังของตัวเองสักแค่ไหน จางเซเวียนคงจะสืบสาวภูมิหลังของจางจั๋วมาก่อนแล้วจึงเข้าใจความแข็งแกร่งเทคนิควรยุทธ์และอื่นๆของอีกฝ่ายเป็นอย่างดีเมื่อเขารู้ข้อมูลพวกนั้นประกอบกับข้อมูลที่ได้จากเฉิงเล่อเหยาก็สามารถจัดฉากให้เฉิงเล่อเหยาฝ่าด่านวรยุทธ์ได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางการดวลมันไม่ได้ยากเกินไปที่จะได้ข้อมูลเหล่านี้มาหากเขามีเส้นสายกับเฉิงเล่อเหยาในตาของจางอยู่เป็นประกายเมื่อมองเห็นสาระสำคัญของเรื่อง การฉกฉวยเอาพละกำลังของคู่ต่อสู้เพื่อนำมาผลักดันการฝ่าด่านวรยุทธ์ท่ามกลางการดวลนั้นอาจดูซับซ้อนมากแต่ตราบใดที่อีกฝ่ายมีความเข้าใจในประสิทธิภาพการต่อสู้และสามารถสร้างสถานการณ์ที่เหมาะสมขึ้นได้ก็มีโอกาสที่การฝ่าด่านวรยุทธ์จะเป็นไปได้อย่างปลอดภัย ที่สำคัญกว่านั้นเฉิงเล่อเหยาไม่ได้อ่อนแออย่างที่พวกเราคิดเป็นไปได้ว่าเธอเกือบจะฝ่าด่านวรยุทธ์ได้อยู่แล้วพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือถึงสถานการณ์จะดูน่าทึ่งสักแค่ไหนแต่อันที่จริงเธอได้ร่วมมือกับจางเซเวียนเพื่อดึงดูดความสนใจไม่อย่างนั้นคุณคิดว่าลำพังนักรบการละทิ้งช่องว่างขั้นต้นแถมยังไม่มีพละกำลังและอำนาจพิเศษใดๆจะสามารถทำความเข้าใจในวันยุทธที่เหนือกว่าเฉิงเล่อเหยาจางจัวและแม้แต่พวกเราได้หรือจางอยู่พูดอย่างมั่นใจ ชายหนุ่มถึงบางอ้อ แน่นอนว่าต่อให้วางแผนการไว้อย่างดีการผลักดันให้ตัวเองฝ่าด่านวรยุทธ์ท่ามกลางการดวลก็ยังถือเป็นกระบวนการที่ยากและเสี่ยงแต่ถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถึงจะอายุยังน้อยแต่เขาก็สร้างภาพเก่งไม่เบาเมื่อเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นชายหนุ่มพึมพำด้วยน้ำเสียงเย็นชา ผู้ที่เข้าสู่ปูชนียสถานนักปราชญ์ล้วนแล้วแต่ฝันอยากสร้างชื่อในทวีปแห่งปรมาจารย์ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดก็คือเหยียบย่ำชื่อเสียงของตระกูลจางเจ้าจางเซเวียนคนนี้ช่างทะยอทะยานเหลือเกินจางอยู่คำราม คุณอยากให้ผมสั่งสอนบทเรียนให้หมอนั่นแทนคุณไหมชายหนุ่มถาม ยังไม่ต้องหรอกปล่อยให้หมอนั่นทำตามใจตัวเองไปตราบใดที่ไม่มาเหยียบตาปลาผมแต่หากเขาเก่งกล้าถึงขนาดจะทำอย่างนั้นผมก็ไม่รังเกียจที่จะสั่งสอนบทเรียนชนิดที่หมอนั่นไม่มีวันลืมจางอยู่โบกมืออย่างสบายใจก่อนจะเงียบไป สำหรับเขาถึงจางเซเวียนจะมีความปราดเปรื่องแต่ก็ไม่ใช่คนที่จะมีพละกำลังมากพอจะคุกคามสถานภาพของเขาได้ ขณะที่ทั้งคู่กำลังหารือกันอยู่จางจั่วที่อยู่ใจกลางห้องก็แทบจะเสียสติ ศาสตร์ลับที่เขาอุตส่าห์สำแดงออกมานั้นลงท้ายก็กลับกลายเป็นตัวช่วยในการฝ่าด่านวรยุทธ์ให้เฉิงเล่อเหยานั่นเท่ากับตบหน้าเขาซ้ำร่างของเขาสั่นเทิ้มด้วยความเดือดดาลจางจั่วคำรามลั่นและพุ่งเข้าใส่อีกครั้ง เอาละในเมื่อคุณฝ่าด่านวรยุทธ์ได้แล้วเขาก็ไม่เป็นภัยกับคุณอีกต่อไปคุณเอาชนะเขาได้ถอยไป3ก้าวและใช้รูปแบบที่7ของก้าวย่างโดดเดี่ยวจากนั้นสำแดงรูปแบบที่2ของพลังฝ่ามือสูญญากาศ ยังไม่ทันที่การโจมตีของจางจั่วจะมาถึงเฉิงเล่อเหยาก็ได้ยินเสียงของจางเซเวียนแว่วเข้าหูอีกครั้ง เธอทำตามที่เขาบอกโดยไม่ลังเลครึ่งอึดใจต่อมาจางจั่วก็จ้องหน้าเฉิงเล่อเหยาด้วยในตาเบิกโพลงอย่างไม่อยากเชื่อก่อนจะทรุดฮวบลงกับพื้นอย่างหมดเรี่ยวแรง ฉันชนะฉันชนะแล้วจริงๆเฉิงเล่อเหยารีบวิ่งไปหาจางเซเวียนและอุทานออกมาด้วยความตื่นเต้นดีใจ จางอยู่คิดว่าจางเซเวียนรู้พละกำลังของเธอเป็นอย่างดีทำให้เขาออกแบบสถานการณ์ที่ทำให้เธอฉกฉวยเอาพละกำลังของจางจั่วมาใช้ในการฝ่าด่านวรยุทธ์ได้แต่เจ้าตัวคือเฉิงเล่อเหยานั้นรู้ดีว่าเธอเพิ่งพบจางเซเวียนเมื่อวันก่อนและแม้จะได้ใช้เวลาร่วมกันบ้างแต่เธอก็ไม่เคยสำแดงกระบวนท่าหรือแสดงวรยุทธ์ของเธอให้เขาเห็นเลยสักครั้ง พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่เธอจะดวลกับจางจั่วจางเซเวียนไม่รู้อะไรเกี่ยวกับความสามารถของเธอเลย ด้วยความสามารถในการหยั่งรู้ของเขาเพียงอย่างเดียวเขาวิเคราะห์พละกำลังของเธอในระหว่างการดวลและให้คำชี้แนะเพื่อพลิกผันสถานการณ์ได้ทั้งยังผลักดันให้เธอฝ่าด่านวรยุทธ์ได้สำเร็จภายในช่วงเวลาเพียง5อึดใจอีกด้วย ความสามารถของเขาเหนือชั้นกว่าที่เธอคิดไว้มาก ไม่แปลกใจแล้วที่เขาสามารถปรับเปลี่ยนเคล็ดวิชาพลังหยินและพลังหยางอีกทั้งแก้ไขปัญหาที่เกาะกลุ่มศาลาว่าการที่ราบทานน้ำแข็งมาเป็นเวลานับหมื่นปีได้ คุณควรจะขอบคุณนะที่มันเป็นแค่การดวลฉันมิตรถ้าเป็นการดวลแบบชี้เป็นชี้ตายหลักก็คุณคงถูกฆ่าไปนานแล้วเห็นเฉิงเล่อเหยากำลังตื่นเต้นจางเซเวียนระงับความตื่นเต้นของเธอ เพราะอันที่จริงสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ในการดวลฉันมิโรเท่านั้นหากจางจัวสำแดงกระบวนท่าที่เป็นการสังหารออกมาตั้งแต่ต้นก็คงไม่มีทางที่เฉิงเล่อเหยาจะพลิกผันสถานการณ์ได้ ดังนั้นจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างความสำเร็จแบบนี้อีกครั้ง อีกอย่างในเมื่อคุณฝ่าด่านวรยุทธ์ได้โดยการซึมซับเอาพละกำลังจากคู่ต่อสู้หลักฐานของวรยุทธ์ของคุณก็จะยังไม่มั่นคงผมจะเตรียมเทคนิควรยุทธ์ให้คุณใช้ฝึกฝนเพื่อขัดเกลาวรยุทธ์ของคุณต่อไปเพราะฉะนั้นตั้งใจฝึกฝนให้ดีด้วยเพื่อที่จะได้ไม่ทิ้งความบอบช้ำเอาไว้จางเซเวียนพูดต่อ เมื่อพิจารณาจากการที่เฉิงเล่อเหยาฝ่าด่านวรยุทธ์ได้โดยใช้พลังเสมือนจริงของจางจัวกันฝ่าด่านวรยุทธ์ของเธอจึงเรียกได้ว่าอยู่บนหลักฐานที่อ่อนแอเธอต้องฝึกฝนอย่างหนักเพื่อขัดเกลาวรยุทธ์เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่สร้างปัญหาในอนาคต มันออกจะยุ่งยากเล็กน้อยแต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะปราดเปรื่องอย่างตัวเขา ฉันเข้าใจเฉิงเล่อเหยาพยักหน้า เธอพลันนึกได้ถึงข้อตกลงที่ทั้งคู่ทำไว้ก่อนหน้านี้จึงสะบัดข้อมือนี่คือหยดน้ำที่เพมัน3 ขวดฉันมีอยู่แค่นี้ถ้าประมาจารย์จางอยากได้ก็เอาไปเลย อย่างที่เธอเคยพูดไว้ถ้าจางเซเวียนช่วยเธอให้ฝ่าด่านวรยุทธ์ได้สำเร็จเธอก็จะมอบหยดน้ำที่เพมันให้อีกฝ่ายไปฟรีๆในเมื่อเขาทำตามสัญญาได้เธอก็ไม่คืนคำเช่นกัน ขอบคุณมากจางเซเวียนตาโตขณะรับขวดหยดน้ำที่เพมันมา พูดตามตรงหากปราศจากคำชี้แนะของเขาเฉิงเล่อเหยาคงต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งปีถึง1 ปีในการสะสมพละกำลังกว่าที่จะฝ่าด่านวรยุทธ์ไปเป็นนักรบสุดยอดการควบคุมได้เมื่อพิจารณาถึงระยะเวลาที่เขาช่วยประหยัดให้อีกฝ่ายข้าวของเพียงเท่านี้ที่เขาได้มาก็ไม่ถือว่ามากเกินไป จางเซเวียนเปิดจุกขวดรู้สึกได้ถึงพลังจิตวิญญาณอันเข้มข้นและความเย็นเยือกที่แผ่ออกมาเขาดื่มหยดน้ำทิพย์เหมันลงไปทั้งขวดโดยไม่ลังเล จากนั้นก็หยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะกระดกอีก2 ขวดตามไป เวลาไม่คอยท่า เขามาถึงปูชนียสถานนักปราชญ์ได้เป็นวันแล้วแต่เพิ่งยกระดับวรยุทธ์ได้เพียง2 ขั้นเท่านั้น มันช้ามากช้าเกินไป JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง